เจ็ดร้อยสี่สิบหก ธรรมวิปปยุตจากคันถะแต่เป็นอารมณ์ของคันถะเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดวิปปยุตจากคันธธรรมเหล่านั้น คือกุศลธรรม อกุศลธรรม อัพยากตธรรมที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ ที่เป็นกามาวจร รูปาวจร อรูปาวจร ได้แก่ รูปขันธ์ละถึง วิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมวิปปยุตจากคันถะ แต่เป็นอารมณ์ของคันถะ ธรรมวิปปยุตจากคันถะและไม่เป็นอารมณ์ของคันถะเป็นไฉน มรรคและผลของมรรคที่เป็นโลกุตระ และอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมวิปปยุตจากคันถะ และไม่เป็นอารมณ์ของคันถะ คันถะโคจฉกะ จบ โอคะโยคะโคจฉกะ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ธรรมเป็นโอคะเป็นไฉน ละถึง ธรรมเป็นโยคะเป็นไฉน ละถึง โอคะ โยคะโคจฉกะ จบ